เจ้ายายขุดพี่น้อง เฮ้ย ตัวงาม
งาม เอา ตัวแม่อย่างดี
อย่ามากัดฉันนะเธอ นี่เป็นค่อยๆ นี่ ช่วงมันเกี่ยวข้าวแล้ว ช่วงมันเฮาก็ลงใหม่ ช่วงเฮาเกี่ยวข้าวแล้วมันบ่มีแหม
บ่แม่น บ่ได้เปิดมื้อนี้ เฟืองยังบ่ได้เปิดเลย
มา ขึ้นมาเลย
เอ้ หอย
เออ ก็ซ้ำ โอ้ พอดี
กำลังงาม
ขุดเลิกๆ นี่เฮาก็ถมอันนาให้เพิ่นนำเด้อพี่น้อง เพื่อเพิ่นเอางัวควายมาเลี้ยง ขาก็สิบ่ลุ่ม ลมอันหลุมนะพี่น้อง เป็นตาลึกแท้แม่ เจอแล้ว
นี่
เอ้า แบบงามเลย ตัวบ่ขี้ฮ้าย ปีนี้อึดคักค่ะ อิหยังก็ได้ ปูปลานา อิหยังก็ได้ เอ้ย ดีๆ ได้แล้ว เฮา โตพอดีงามเลยพี่น้องจ้ะ ตัวใหญ่แฮง มักส่ำนั่นล่ะ ตอง แม่นอยู่ มันเป็นผง เป็นโพงเข้าไปนะ นี่ถึงล่ะ โพงเข้าไปแล้วมันบ่เลิกเด้อพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
แม่นนี่ กล้ามมันหนีบกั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 บอยู่นี่ ระวังมันหนีบมือ วับ
เอา มีแต่
โตมา เอ๊ะ โตส่ำกันเนาะ อ้าว กล้องบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ขุดแล้วเฮาก็เอาดินกลบไว้คือเก่าค่ะพี่น้อง จั่งบ่หลุมบ่ลึกนะพี่น้อง เทื่อเพิ่นเอางัวเอาควายมาลามาเลี้ยงค่ะพี่น้องค่ะ นั่น ว่าสิบ่ฮอด
นี่
เอามาเลย ถ่ายแล้ว ว่าสิบ่ฮอดไวได้พี่น้อง ก็ฮอดอยู่ได้นี่
มันบ่เลิก แต่ว่ามันแก่น
เอามาเลย
โอ้ย จกลงไปหลุมปานใดก็บ่พอเนาะ
โอ้ย หนูขึ้นมาพร้อมไปแล้ว
อุ้ย กะปู
อุ้ย แบบงาม ตัวนี้งามแฮง เออ หม่องนี้มันซุ่มเด้อพี่น้อง ก็ขุดง่าย กะปูเป็นผงอะ มันพอไวอยู่ดอกพี่น้อง มันบ่เมื่อย แต่ว่าปัญหาก็คือ มันบ่มีกะปู <laughs> ปัญหาบ่มีกะปูบ่เห็นนี่ล่ะ
กะปูบ่มีขวย
อึดอยากแฮง
โอ้ย คือเลิกแท้บาด
สั่นจริงๆ เห็นผงมาแล้วเลยล่ะ
เห็นแล้วบ่
เออ
อีหยังคือจังหูขวยบ่ใหญ่
ไข่ แต่มื้อนี้มันบ่แดดเด้อพี่น้องเด้อ มันครึ้ม ทางอุบลราชธานีค่ะพี่น้องค่ะ ทางอื่น ทางอำเภออื่นมันตกก็ได้พี่น้อง แต่ว่าทางอันบ้านผู้ดำเนินจ่องวารินชำราบบ่ทันตกค่ะพี่น้อง จักเพิ่นตกหน่อยตกหลายหรอ บ่ฮู้คือกันค่ะพี่น้อง
ศรีสะเกษก็บ่ตก พอดินได้
บ่ ส่ำนั่นล่ะ บ่คือทางเหนือทางใต้ แต่ว่าก็พอได้เย็นได้ซุ่มอยู่พี่น้องจ๋า เอ้ย มาเบิ่งนะยาย คืองามแต่ตัวนี้ กะปูปูบ่
ปูแม่
โอ้ โอ้ เอาไป เพิ่นก็อยู่ในผงคือกันล่ะนี่ กะปูนี่ ตัวบ่ใหญ่ดอก เอ้า ฮะ ยามนี้เห็นแต่กะปูน้อยนะพี่น้อง เอา ไป ใส่คุ นี่ ตัวบ่ใหญ่ดอก พอดีเลย พอดีสำหรับผู้ดำ ออกมา
หูนี่เป็นหูแม่คือ ติดโตจังซี่
โอ้ย เฮ็ดหยังอยู่เนาะ ขึ้นมา ไปซับมัน บ่เลิกเลยพี่น้อง ไฮ่นี่ อืด นี่ ออกมาทำไมบานนี้ กูเดินช่องขุดเองเด้พี่น้อง หม่องนี้ใกล้แน่บ่เลิก กะปู หายากยากเด้อพี่น้อง ทางบ้านผู้ดำเนินช่อง เคาะบ่ ตัวแม่บ่
ตัวผู้
ยายขุดถ่าพี่น้อง สองตัวสองหูแม่นอยู่ซั่นแหล้ว อยู่ว่าจังได๋ซั่น
เอาสองตัวสองหู ตัวมันสองหูเนาะ
นั่น
เด้
เออ สวย
เอาคุมาใส่
เออ โอ้ย สับอ่ะ
สับ ปูแม่อย่างดี
ตัวนี้เลิกเติบเด้อพี่น้อง นี่ เออ อะไร มา ขึ้นมา มา เออ ขึ้นมาเองเลย เออ บ่ต้องจับให้ยาก ตัวบ่งามเลยแม่ ตัวเมียด้วย นี่ละ ใส่งามเลยพี่น้อง
โอ้ย ตายอยู่บ่
ตายแล้ว
อ้าว กะปูแม่
โอเค
สวยเลย
ใส่เลย
หยุด มันแล่นลงไปเสีย ตัวใหญ่ด้วย
มา
ดิ ปูแม่
โอ้ แบบงาม ไป พอดองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปทำการดองกันเลยจ้า เงียบ น้ำดองเขาก็เฮ็ดเรียบร้อย ดองพี่ดองเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ ตัวนี้ดองก่อนเด้อพี่น้อง อยู่ในกระปุกก่อน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ตำส้มเนาะพี่น้องเนาะ